สวัสดีครับทุกท่านนะครับ พับจี มือถือนะ กับกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เรามากับทีมไทยนะครับ เอ้า ทำไมเขาไม่โดดวะ เฮ้ยมันเลยจุดเขียวแล้วเนี่ย <laughs> ไปแล้วครับ เหมือนเขาลืมโดดนะ แย่แล้วครับ โอ้ ดูคนครับ เราจะลงห่างๆหน่อยนะ <laughs> จะได้ไม่แย่งกันนะ รีบหาอาวุธป้องกันตัวครับ ดูครับ ลงกลางวงนะ เต็มไปหมดครับ หลังบ้านครับ หลังบ้าน โอ้โหครับ ปืนจ่ออยู่สามกระบอกนะ ไม่น่าจะรอดได้นะครับ วงอยู่ใกล้ๆนะครับ ได้ยินใช่ไหมครับ เหมือนมีคนยิงกันอยู่ข้างหน้าครับ โอเค ผมเห็นแล้วครับ หลังต้นไม้นะ โน่นครับ เขาน่าจะยังไม่เห็นเรานะ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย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 กดมั่วครับ กดมั่วครับ <laughs> โอ้ เนี่ย คือผมอยากให้ปุ่มกดเนี่ยมันแสดงอยู่ตลอดเวลามากเลยนะ เราเล่นใหม่เราจำตำแหน่งปุ่มไม่ค่อยได้นะครับ ไปครับ กินน้ำเราไปครับ โอ้โห คือทีมเรานี่อยู่กระจัดกระจายกันมากครับ เดี๋ยวเรารีบไปเข้าวงก่อนนะ มันก็เหมือนมีคนวิ่งตามเรามาข้างหลังนะครับ
เข้าวงกันเพื่อนวงมาแล้ว
วงก็บีบมาแล้วนะครับ
Enemies ahead!
ไปแล้วครับ ช่างมันครับ เข้าวงดีกว่านะ มันรุนแรงมากเลยนะไอ้บาเรียเนี่ยผมว่า
Enemies ahead!
มีศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับ ไม่เห็นครับ อืม สมรภูมิรบก็กำลังดุเดือด ฝนก็มาตกอีกนะครับ ไม่เห็นมีเลยครับ เฮ้ย โอ้โห อยู่ด้านข้างเราครับ คำแล้ว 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 เออ โอ้โห เกือบซวยครับ เกือบซวยครับ นี่ หลบก่อนครับ หลบก่อนครับ เพื่อนเราเก็บไปหมดแล้วครับ น่าจะปลอดภัยแล้วครับ อู้หู ตกใจครับ พวกเดียวกันนะ <laughs> บางทีก็เพ่งเกินไปนะเราอะ โอ้ย มีศัตรูอยู่ข้างหน้าครับ แต่ไม่อยากจะเห็นนะ
Enemies ahead!
เขาบอกว่าอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้นะครับอ๋อตายไปแล้วครับเรียบร้อยครับ มีอีกนะครับ
Enemies ahead!
เราไม่เห็นครับเราต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วครับ
Enemies ahead!
ต้องเสี่ยงเข้าไปแล้วนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ไม่เห็นครับไม่เห็นนะเห็นแต่หมอกนะครับ เอ้ยศัตรูก็ดูยากเหลือเกิน อืม เนี่ยครับได้ยินเสียงมาจากตรงนี้นะ เอ้ยตายไปแล้วมั้งเนี่ย เนี่ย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 อุ้ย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 ครับโดนแล้วครับ โอ้ครับอยู่หลังก้อนหินนะ โอ้โห ดูยากมากครับเกมนี้ครับ เราเข้าวงไปก่อนนะ ผมว่ามีศัตรูอยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับ เหมือนเห็นแวบๆนะ เนี่ย โอ้นั่นนะครับคานอยู่ครับเจอแล้วนี่แน่ เรียบร้อยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย แย่แล้วครับ โอ้ยผิดทางอีกครับ โอ้โห แต่ยังมีเพื่อนเราอยู่ครับยังมีเพื่อนเราโอ้โหไปแล้วครับ เนี่ย มันไม่เห็นศัตรูเลยครับ แต่ละกระสุนมารอบทิศนะ เนี่ยครับยิงมาจากด้านข้างอีกครับ อยู่ตรงไหนเนาะ คนสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหครับ อืม เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ